ถ้าคุณผู้ชมอยากทะเลาะกับนิ้วตัวเองนะ ผมแนะนำเล่นตัวนี้ ตัวที่ฆ่าเรามันใกล้จะตายขอเล็งก่อน lock on เขา lock on นี่นี่นี่ ตูม ขอคืนแล้วกันนะเล็งเล็งจังหวะนี้แหละเราต้องเกิดตูมเนี่ยดูนี่คือการ last shot นี่คือตูมแม่นยำกลับบ้านอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เอาละกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้ทุกคนก็อยู่กับผม ONHUT GAMER ครับกับตัวละครโนวาเรียนะนี่ ก็ นะมาลองตัวอีกแหละมาลองเซต item ด้วยเห็น item อันดับหนึ่งแล้วมันแบบนะเดี๋ยวจะให้ดูแต่ขอบวกแป๊บหนึ่งนะเปิดท่าหนึ่งไป แล้วก็ลิงตุ้ม แต่เหมือนข้างหลังปะเพื่อนเหมือนจะเอ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวจะโอ้โหมิดหลอดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูนี่คือการ last shot นี่คือตูม แม่นยำ ว่ากลับบ้านกัน ก็มาอยู่ในช่วงการลอง item กันอีกแล้วนะครับผมก็ผมไปเจอเซต item อันดับหนึ่งมาแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะขอหนีก็นี่ซิกแซกซิกแซกยังไงเพื่อนวิ่งกลับแต่โอ้โห carry ตันสวยอย่างงี้ก็เรียบร้อยครับผมเปิดท่าหนึ่งไป เดี๋ยวรอท่าสองรอท่าสองนี่จอยเหรอจอยจอยจอย โอ้โห สุดสายมันไกลกว่านี้ได้ป่าวะ <laughs> ก็บอกเลยอันที่อันดับหนึ่งเนี่ยมันเน้นแรง มันเน้นแรงมากแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเพิ่งโดน buff มา แต่ผมยังไม่ได้อ่านนะว่า buff อะไรแต่พอเล่นแล้วเนี่ยรู้สึกมันแรงขึ้นนะจากความรู้สึกแล้วกันเพราะว่า ก่อนมันโดน buff มาเนี่ยผมเคยเล่นอยู่รอบหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ มันจะเปิด ulti ก่อนแล้วก็ตุ้มท่าหนึ่งต่อแล้วก็โอ้โหเลือดเด้ง โดน3ตัวกลับบ้านอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
Look back.
ใจนิ่งเกิน ที่ผมอยากลองเซต item นี้เนี่ยเพราะว่ามันออกดาบแตกด้วยทุกคนก็คือตัวนี้นะมันจะค่อนข้างแรงถ้าเราเก็บซา <laughs> โกนพุ่งบอกว่าถ้าเราเก็บ stack ท่าสองเนี่ย มันจะแรงมากนะแต่เดี๋ยวนี่ดู แล้วก็ตุ้ม เกือบตายเรียบร้อยผม โอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นจอยแวบแวบจอยแวบแวบนะ นี่กันเปิดท่าหนึ่งแล้ววิ่งวิ่งทะลุวิ่งทะลุแต่จอยมันไวว่ะ ต้องมาเถอะตีกัน ตีกันลิงลิง ปิ้ม แม่จบ แต่คือบอกเดี๋ยวไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้โอ้โหผมบอกเลยว่ามันโกงท่าสองมากท่าสองมาเนี่ยสมมติถ้าเรากดไปใช่ไหมเราสามารถวิ่งทะลุกำแพงได้เลยไม่พอวิ่งออก map ได้ด้วย ถ้าเราอยู่แบบเลนบนเลนล่างวิ่งออก map ไปเลยโอ้โหเนี่ยจังหวะเนี้ยโอ้โหวิ่งทะลุดูและเร็วและเร็วแล้วก็ยิงเข้าไป แต่ถ้าทีมเราเนี่ยมีตัวที่แบบว่า stun ล็อกขาได้นะบอกเลยว่าเราจะเล่นง่ายมากแต่อันนี้เราไม่มีไงเราต้องใช้ความสามารถล้วนๆเนี่ย <laughs> ตีไม่โดน <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากทะเลาะกับนิ้วตัวเองนะผมแนะนำเล่นตัวนี้บอกเลยหัวไปอีกทางนิ้วไปอีกทาง <laughs> คือศัตรูเดินมาทางนี้หัวคิดละมาทางนี้แน่นอนนิ้วเล็งขึ้นซ้ายไง <laughs> บอกเลยแต่เหมือนจะมีอยู่ในพุ่มป่ะกดท่าหนึ่งไปแล้วก็ท่าสองเล็งในพุ่มที แม่นยำ แม่นยำโดนจอยจอยวิ่งหนีไป จอยวิ่งหนีไปหาเพื่อนแต่เราตามจับจอยไม่ค่อยได้สิ มันเดี๋ยว เกือบกะเผื่อ <laughs> ก็นะ เรามาเล่นโหมดธรรมดากันอีกแล้วเพราะว่าผมไม่มีตัวละครนั่นเองเราเพิ่งเล่นเกมนี้ได้ ไม่ถึงเดือนไง หรือว่าเดือนหนึ่งแล้ววะเดือนหนึ่งแล้วมั้งแต่เดี๋ยวโอ้โหโดนกัดเว้ยโดนกัดแต่ กะจังหวะแล้วก็ตุ้มไม่ตาย แต่มันแรงนะผมรู้สึกตัวมันแรงมาก เราจะไป เช็คก่อนขอเช็คก่อนที่ไหนวะ ไม่เจอนึกว่ามัน warp ไงโอ้โหถ้าโดนนี่คือแบบ โดนหาว่า hack map ได้นะหยอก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  ด้วยความที่เราแบบเล่นยังแบบ เดือนนึงอะไรเงี้ย ตัวละครเราก็ไม่ค่อยมีนะเราก็ต้องมาลองใน <coughs> ก็อุตส่าห์ใจนิ่ง พูดไม่จบสักทีด้วยความที่เราไม่มีตัวละครเราก็ต้องมาลองใน map ธรรมดานี่แหละ นะทุกคน เมื่อกี้เราเห็นตัวที่ฆ่าเรามันใกล้จะตายขอเลงก่อน lock on เขา lock on นี่ ตูมขอคืนแล้วกันนะเมื่อกี้ฆ่าเราไปไงก็ขอคืน แล้วก็ผมอยากระบายอย่างหนึ่งสำหรับเกมนี้นะผมรู้สึกว่า ปุ่มมันเนี่ยกดยากนิดนึง <laughs> ไม่รู้ว่ะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมใส่เคส มือถือเล่นด้วยหรือเปล่ารู้สึกว่าไอ้ skill หนึ่งเนี่ยผมเล็งลงข้างล่างยากมากมันจะติดเคส หรือติดอะไรสักอย่างมันแบบเล็งไม่ค่อยถนัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตั้งแต่เล่นมานะแล้วแบบมันขัดใจที่สุดเลยคือระบบการล็อกฮีโร่ มันล็อกมั่วทุกคนไม่รู้จะปรับยังไงวะคือมันจะโอ้โหเพื่อนเดี๋ยว ก่อนแล้ว flick หลบซิกแซกเอ้ามัน ulti พอดีกูตาย คือปุ่มการล็อกเป้าฮีโร่เนี่ยผมพยายามปรับมาหลายๆรูปแบบแล้วผมรู้สึกว่าปรับยังไงก็ไม่ค่อยเข้ามือสักทีนะมันเล็งมั่วไปทุกคนแบบว่าเล็งตัวเลือดน้อยอะไรเงี้ยเลือดน้อยเปอร์เซ็นต์น้อยมันตีแท้งหมดเลย carry ยืนตีสบายจะตี carry ไปออกแทงแต่เดี๋ยวซาซาจิ้วไปก่อนแล้วก็ตีนี้ท่าสองโดนตัวนู้นแล้วก็ตีธรรมดาได้ไหมไอตัวนี้ <laughs> แม่งสะท้อน damage เดี๋ยวนะนี่แน่เรียบร้อยผมเรามีดาบแตกแล้วไงโอ้เลือดน้อยก็อย่าหวังเล็งรอแล้วก็ตูมไป พอได้อยู่นะ พอแรงอยู่พอแรงอยู่แต่จอยมามันจะเข้าหาเราดิมันไวแล้วเราจับไม่ค่อยทันเท่าไหร่นี่เนี่ยวางท่าหนึ่งไปก่อนแล้วก็วิ่งทะลุวิ่งทะลุแล้วก็ จะเล็งจอยนิ้วออกคลิป <laughs> ถ้าใครมีวิธีการตั้งค่าตีฮีโร่เนี่ย ขอละแนะนำให้หน่อย รู้สึกว่าตั้งมันมั่วแล้วก็แบบว่า ถ้าเราเปิดแบบ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเห็นใครวิ่งตามไหม มันจะแฝงแค้นฝังหุ่นเลยขนาดนั้นเฮ้ย <laughs> ถ้าเราแบบว่าเปิดโหมดล็อกฮีโร่ใช่ไหมมันจะมีรูปฮีโร่ขึ้นใช่ป่ะกว่าเราต้องปลดล็อกกดตีอย่างเงี้ยเราเป็น carry อย่างเงี้ยโอ้โหกว่าจะไปตีมันได้เราโดน carry มันสวนตายพอดี โอ้โห แบบนะลำบากเหลือเกินแต่เมื่อเห็นจออยู่พุ่มบนครับผมโอ้โหบอกเลย 6-7 นาทีมาไม่พูดถึงฮีโร่นะครับผมบ่นอย่างเดียว <laughs> ชิ้นต่อไปก็จะเป็น คาถากันละกันเนาะเพื่อนโดนกัดและตัวแตกเล็งไปตาม เริ่มแรง แล้วเราของ3ชิ้นนะผมมีตัดเลือดแต่เราจะไปคิวเลนล่างแล้วกัน เรามาดูกันว่าเราจะทะเลาะกับนิ้วโป้งหรือเปล่า นิ้วเนี่ย skill หมดดีกว่าวางท่า1ไปก่อนมันซิกแซกครับผมดีแล้วก็กดท่า2ไปแล้วก็โอ้โหเล็งเผื่อไปหน่อยจบเลยกูไปแล้วกลับเลนกลางก่อน <laughs> นี่คือข้อเสียของตัวละครนี้นะบอกเลยว่า ถ้าเลิกแบบเอ้ย ยืนนิ่งปาก่อนเอ้ยอยู่ในพุ่มจริงด้วย ผมว่ามันต้องอยู่ในพุ่มอีกรอบเดี๋ยว แป๊บหนึ่งรอ52กัน ปื๊ดมาเก็บ stack 3ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ก็โอ้โหแรงก็ได้อยู่2หลอดนะ ยิ่งเก็บ stack เยอะพูดยังไงดีมันยิ่งไกลอ่ะมันยิ่งแรงนะตัวนี้เนี่ย ถึงไหมวะ ตึงมาลอง flicker ไงไม่ถึง <laughs> นึกว่ามันจะแบบ flicker ปุ๊บระยะเพิ่มไม่เพิ่มเลย มาครับผมไปเลนล่างดีกว่าเราเปิด ulti 2แมปไปก่อน นี่เห็นโอ้โหเห็นโดยแบบเขาเรียกว่าเล็งท่า2โดย ulti ยังไม่ถึงนะไปไงล่ะแล้วก็ตีธรรมดาไปเรียบร้อยตัวแตกกันไปครับผมเราไปต่อ เราไปกันต่อโอ้โหบอกเลยว่ารุนแรงนะตอนนี้เล็งมีหรือเอ้ย เริ่มแม่นเริ่มแม่น เล็งมั่วแม่งแม่นวะเฮ้ย พอเล็งแบบจริงๆจังๆไม่แม่นเลยเป็นล่างดูนี่ไปเยอะ พอเลย วาง51ก่อนแก้เขินกลับแล้ว <laughs> เฮ้ยจอยมาครับผมเราเล็งสะแตกไปก่อนเพื่อนตีแรงเหลือเกินตีแล้วก็ carry เราเริ่มเกิด carry ตัวนี้ผมก็อยากเล่นนะรู้สึกว่ากำลังเก็บตังค์เอาไป ซื้อละครตัวนี้ลง rank อยู่เราไม่มีตัวละครตัวนี้ บอกแล้วนี่เนี่ยจัดไปครับผมเกือบครึ่งหลอดเพื่อนวิ่งแล้วเราวางท่าดึงดักไปก่อนแล้วก็ตีธรรมดาครับผมตีธรรมดาวางท่า2ปุ๊บนี่อยู่ในพุ่มหาศัตรูครับผมเราเล็งตัวหลังตีไปไหนก็ไม่รู้ว่ากูตายมั้งเนี่ยเฮ้ยโอ้ กูตายก็ได้
A few moments later.
เอาละครับเกมค่อนข้างเงียบแล้วผมเราพยายามจะขึ้นบ้านเลงไปก่อนโอ้โหทะเลาะกันนิ้วอีกแล้ว โอ้ my god เราตีไปก่อนนี่ ulti slow ไปก่อนตีธรรมดาผมตีธรรมดาเล็งเล็งจังหวะนี้แหละเราต้องเกิดปุ้มเรียบเหรอ มันจริงนะตัวนี้นะ อารมณ์แบบ RV ก็เอลสูเลยอะ แม่งเล็งทั้งวันอะนี่ไงทะเลาะกันนิ้วอีกแล้วไม่โดนแล้วผมแต่เรียบร้อยตัวแตก flicker ทำไมก็ไม่รู้แล้วก็ทิปเข้าบ้านครับผมเราขอเล็งหน่อยได้ไหมขอเล็งตัวหลังยิงไปโอ้โหทะลุกลาง ได้ไงวะ เอาละก็เป็นไงกันบ้างครับผมกับเซตไอเทมนี้นะผมบอกเลยว่ามันก็แรงนั่นแหละแต่ถ้าใน rank เนี่ยเราจะมัวแต่ยิงท่า2ก็ไม่ได้ครับผมเพราะว่า ถ้าเรายิงไม่โดนก็ damage หาย <laughs> เอาละก็เป็นไงกันบ้างผมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย